เจาะดวงงานผ่าดวงเงินนะฮะกับชาวราศีพิจิกนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะฮะเดือนรองสุดท้ายแล้วนะฮะจะพ้นปีแล้วแบบบางคนลากเลือดมาเลยนะคลานมาตั้งแต่เดือนมีนานะฮะแล้วก็มาจนถึงตอนนี้นะครับก็ยังคลานอยู่นะครับเอาแบบนี้ครับในช่วงเดือนนี้นะฮะเด่นๆเลยคือเรื่องของงานนะครับใครที่ตกงานอยู่มีโอกาสที่จะมีข่าวดีคือเรื่องงานใครที่ทำงานแล้วรู้สึกว่ามันตันๆเริ่มที่จะมีช่องทางทำให้เราได้อะไรใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นใครที่ติดขัดเรื่องเงินมีโอกาสที่จะได้เงินพิเศษพิเศษใครที่หวังรอคอยข่าวใดก็ตามที่เกี่ยวกับเงินทองมีโอกาสที่จะได้ข่าวดีใครที่มีโอกาสที่จะไปทำนี่แล้วถูกตัดหน้าถูกปาดหน้าหรือว่าโดนคนสกัดดาวรุ่งก็จะเริ่มฟื้นโตขึ้นมานะครับผุดขึ้นมาจากหลุมแล้วรีบเดินหรือวิ่งได้เลยนะฮะแสดงว่าในช่วงเดือนนี้นะฮะอะไรที่มันเหนื่อยยากลำบากมันถือว่าโคตรที่จะคุ้มเลยนะใครที่กำลังรู้สึกเข้าทางตันตาจนแล้วนะครับเหมือนอย่างที่บอกครับว่ามันมีดวงที่จะมีคนทุบกำแพงให้คุณได้เดินต่อไปใครที่คิดว่ามันตันและไม่เหลือเงินที่จะใช้จ่ายหรือว่าไม่เหลือเงินที่จะไปผ่อนนู่นผ่อนนี่อะไรแล้วนะครับ มันจะเป็นยังไงมันจะมีเงินมาแบบปาฏิหาริย์หรือมีทางออกแบบปาฏิหาริย์มันอาจจะไม่ใช่เป็นเงินเข้ามาก็ได้แต่ว่าการเจรจาติดต่อผ่อนผันหรืออาจจะมีคนมา ยื่นมือมาช่วยนะครับแบบนาทีสุดท้ายแบบฉิวเฉียดนะครับแสดงว่าคนราศีพิจิกจะบอกตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้คงไม่ใช่นะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะจมน้ำสักเฮือกหนึ่งหรือสองสามเฮือกมาก่อนแล้วแล้วก็มีคนดึงขึ้นมาหรือไฟลวกไฟลุกนะฮะแบบพองๆสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มีคนเอาน้ำมาราดให้มันหายมันมาแบบนี้นะฮะไม่ใช่ว่าคุณไม่เป็นอะไรคุณเป็นคุณต้องเจอแล้วคุณหนักด้วยแล้วเผลอๆหนักกว่าที่ผ่านมาด้วยนะครับเพียงแต่ว่าอะไรที่มันเหนื่อยยากลำบากมันมีดวงที่กำลังจะประสบสิ่งที่รอคอยหรือสำเร็จในช่วงนี้ฮะอาจจะไม่ใช่แบบสำเร็จแบบโอ้โหเบ็ดเสร็จแล้วทุกอย่างฉันวิ่งอยู่บนทุ่งลาเวนเดอร์นะฮะล้านลานะฮะโอ้โหไม่ใช่ครับคุณยังอยู่ในเส้นทางวิบากเวรวิบากกรรมนะครับยังอยู่ฮะฟังแล้วอย่าเพิ่งกลัวนะไม่ใช่อะไรที่มันน่ากลัวนะครับเพียงแต่ว่ามันเหนื่อยไงแต่ว่าระหว่างที่เหนื่อยมันมีเก็บเกี่ยวเก็บกินได้เพิ่มมากขึ้นหนึ่งครับเรื่องงานนะฮะช่องทางการทำงานหรือว่ามีโปรเจกต์ใหญ่ๆบางทีเข้ามาใครทำออฟฟิศใครทำบริษัทใครทำราชการหรือว่ามันเป็นเงินทางเดียวถูกไหมฮะว่ามันไม่ใช่เงินแบบ มีพิเศษหรือว่าค้าขายนะฮะมันก็จะมีเรื่องของการเดินทางนะครับหรือว่าติดต่อคนเพิ่มมากขึ้นมีดวงที่จะมีผู้ใหญ่ให้เราไปทำหรือว่าฉายแววนะครับอะไรบางอย่างให้เราได้แบบเชิดหน้าชูตานะฮะหรือว่าเผลอๆได้อะไรพิเศษเข้ามาด้วยนะฮะอาจจะเป็นคำชมหรือว่าเป็นการมอบหมายตำแหน่งพิเศษพิเศษ ชั่วคราวนะอะไรเงี้ยนะครับเรียกว่ามีความก้าวหน้านะครับในเรื่องการงานเพิ่มมากขึ้นแต่งานยังเหนื่อยยังหนักเรียกว่าเป็นงานล่อเป้านะบางทีคุณก็เรียกเหมือนงานกันชนนะฮะคือเจ็บก่อนนะฮะหรือว่าเสียชื่อก่อนหรือโดนอะไรก่อนนะครับแต่ก็ถือว่า มีคนอบอุ้มหนึ่งแล้วก็มีผลนะที่มันจะตามมาที่มันเป็นบวกนะครับที่มันดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับใครที่เป็นศัตรูของคุณนะให้รู้ว่าเขาจะแพ้ภัยตัวเองเขาว่าแพ้ภัยตัวเองบางทีมันมาจากการที่ใครมาตั้งเป้าจะตั้งตัวเป็นศัตรูนะฮะกับตัวเราแบบเนี้ยเดี๋ยวเขาจะเกิดเรื่องราวไม่ในเรื่องงานก็เรื่องส่วนตัวก็เรื่องเงินก็เรื่อง อะไรที่เขาไปทำผิดๆมาแล้วเรื่องมันแดงนะฮะมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาก็ไม่ได้มาโฟกัสอะไรเรามากเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นใครที่มีศัตรูช่วงเดือนนี้ศัตรูเขาจะแพ้ภัยตัวเองหรือเกิดเรื่องเกิดราวของเขาเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเหมือนเป็นเกราะนะ ขว้างอะไรมาไม่โดนเราแถมจะไปกระเด้งโดนหน้า ฝั่งนู้นเขาด้วยนะครับและประการต่อมาครับเรื่องเงินนะมีดวงที่เกี่ยวข้องยิ่งเดินทางยิ่งดีนะใครที่ผมจะบอกว่าใครที่แบบ มีงานที่ต้องเจอคนมากๆหรือว่าเป็นงานที่มีโอกาสนะครับได้พบปะผู้คนเป็นงานที่ต้อง present นะเขาเรียกว่ามือถือไมค์ไฟส่องหน้าก็คือถ้าคุณต้องออกงานบ่อยๆหรือว่ามีเหตุให้ต้องเจอคนนะเนาะมันดีกว่าการที่นั่งเฉยๆนะครับแต่ถ้าใครบอกโอ้งานผมงานฉันต้องนั่งเฉยๆทำอะไรได้บ้างนะฮะก็ต้องเร่ง speed งานไงคือเหมือนกับทำเสร็จปุ๊บส่งปั๊บเสร็จปุ๊บส่งปั๊บนะมันกระตือร้นให้เห็นแบบนี้มันจะมีผลลัพธ์ที่มันดีมากๆเลยนะเหมือนกับคุณถูกกล้อง CCTV จากไหนก็ไม่รู้นะมองคุณอยู่นะฮะก็คือหัวหน้าหรือใครก็ตามแล้วถ้าเราทำสิ่งดีๆในช่วงเดือนนี้มันจะมีผลงานที่คูณ2คูณ3เท่านะครับกว่าที่ผ่านมานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละเต็มที่นะครับใครที่ทำงานนะครับเกี่ยวข้องกับ คนมากๆในช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวังคือหลงลืมนะฮะลืมนู่นนิดนี่หน่อยแล้วอาจจะเจอประเภทแบบสายมาลาขาดนะแบบอยู่ดีๆก็เลื่อนนัดอยู่ดีๆก็ไม่มาอะไรเงี้ยนะฮะฉัน นัดหมายอะไรกับใครไว้เตรียมแผนสำรองไว้ด้วยถ้ามีกรณีของการที่มีคนนัดหมายแล้วไม่เป็น ไปตามที่นัดหมายนะฮะแล้วประการต่อมาครับคือเรื่องของ จะเรียกว่าผมไม่เอาเรื่องอื่นนะผมจะเอางานกับเงินนะฮะเพราะว่าความรักเอาไว้เดี๋ยวอีกคลิปนึงนะฮะดวงครึ่งเดือนอันเนี้ยมันจะชัดเจนละเอียดมากกว่าแต่อันเนี้ยเราจะดูภาพรวมนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับมีดวงได้โชคฟลุกๆครับมีโอกาสถ้าใครที่ค้าขายอาจจะได้ออเดอร์ที่แบบฟลุกๆไม่คิดว่าจะได้แบบนี้นะแล้วก็มีคนที่รู้จักเก่าๆติดต่อมาอาจจะมาติดต่อให้เราไป ทำงานพิเศษหรือว่ามีจ็อบพิเศษมีเงินพิเศษอะไรเข้ามาหรือว่าอาจจะมาขอความช่วยเหลืออะไรบางอย่างนะฮะแล้วก็สามารถที่ช่วยแล้วก็ทำให้เราได้เครดิตหรือว่าบางอย่างมันก็ทำให้ได้มิตรสัมพันธ์ที่มันดีขึ้นนะครับช่วงนี้ดูยุ่งๆเยอะหน่อยนะงานแก้ปัญหาเพียบเลยนะครับงานที่มันต้องแก้นู่นแก้นี่นะครับเยอะแล้วคุณจะมีชื่อเสียงแต่ว่าข้อหนึ่งที่ต้องระวังอย่างนะมันมี แบบถ้าคิดว่าจะได้นั่งเฉยๆแล้วก็เป็นช่วงสัปดาห์แห่งชิลนะไม่มีทางครับเดี๋ยวจะมีให้คุณต้องไปทำนู่นทำนี่นั่งแป๊บนึงเอางานด่วนมาเอางานแก้ปัญหาคุณไปทำซิเอานี่ได้งานมีต้องส่งงานช่วงเย็นนี้เลยอะไรเงี้ยนะครับคือโอ้โหอะไรขนาดนี้ อารมณ์แบบนี้เลยนะแต่มันคุ้มนะเชื่อเหอะฮะว่าก็ทำแล้วมันมีอะไรที่ดีๆกลับมาแน่นอนครับแล้วก็ ใครที่แบบตันเรื่องเงินนะครับ มีดวงที่จะมีไม่คนช่วยก็เราคิดทางแก้ทางออกหรือว่าไปเจรจาอะไรก็ตามแล้วมันผัดผ่อนไปอย่างสำเร็จและบางทีมีโชคฟลุกเข้ามานะครับใครทำงานราชการอีกอย่างนะสิ่งต้องระมัดระวังนะครับคือเซ็นเอกสารผิดพลาดหรือว่าอีกอย่างคือแบบหลงลืมการหลงลืมเมื่อสักครู่ที่บอกกันนะครับมันจะไปเกี่ยวพันกับเอกสารที่เราลืมส่งหรืออาจจะพลาดในการที่รับปากอะไรกับใครแล้วเราไม่ได้ ไป ดูรายละเอียดเราส่งลูกน้องส่งใครไปนะครับแล้วพนักงานหรือลูกน้องคนนั้นก็ทำงานหลุดหรือตกหล่นผิดพลาดนะครับเพราะฉะนั้นละเอียดดีๆกับลูกน้องบริวารดีๆเขาอาจจะสร้างปัญหาให้กับเราเหนื่อยใจหน่อยนะคะแล้วก็อีกประการหนึ่งนะครับเรื่องของ การเงินบ้างดีกว่านะครับเรื่องเงินเมื่อสักครู่นี้บอกมีฟลุกๆนะฮะแล้วถ้าใครที่มีหนี้สินนะครับมันตันมันคิดไม่ออกทำไงดีนะฮะมันมีดวงนะครับ1คุยเจรจาติดต่อผ่อนผันสำเร็จ2กู้ยืมสำเร็จ3มีดวงที่มีคนช่วยเหลือ4มีโอกาสหรือมีวิธีที่เราจะซื้อมาขายไปหรือว่าไปเอาอะไรไปแลกเพื่อที่จะมีเงินไปชำระหรือว่าคือมันมีหนทางออกนะครับในแบบนาทีสุดท้ายนะครับไม่ว่าคุณจะ ใช้สรรพวิธีใดนะครับมันจะเป็นวิธีที่ทำให้ เดือนนี้คุณแก้ปัญหาได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะครับแต่เชื่อเถอะกังวลกันทั่วหน้าแน่ๆหนี้สินทำไมจะไม่กังวลถูกไหมแต่ก็ให้รู้ลึกๆไว้ผมสปอยหนังตอนจบให้คุณฟังนะฮะใน EP สุดท้ายว่าคุณแก้แล้วก็มีทางออกแล้วก็มีรอยยิ้มแบบปาดเหงื่อนะเหงื่อยิ้มแฮ่ๆแล้วก็เหมือนกับ ยกภูเขาจากอกนะครับประมาณแบบนี้เลยถอนหายใจแบบหลายรอบมากตอนจบในเรื่องเงินนะฮะแล้วก็นะเรื่องของ ใครที่ทำงานนี่จะบอกนะครับธุรกิจหรือว่าค้าขายนะช่วงนี้นะครับมีดวงที่อาจจะได้ออเดอร์สูงๆใหญ่ๆเยอะๆหรือมี คนประเภทแบบลองของลองยาเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะอยู่ดีใครส่งใครมาทำให้แบบมาเช็คมาอะไรเราเพราะฉะนั้นดูดีๆนะครับอาจจะมาเช็คเรื่องราคาเรานะครับหรือว่ามาเช็คเรื่องบัญชีภาษีมาเช็คเรื่องเอกสารอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นอย่าทำอะไรที่มันตกหล่นผิดพลาดด้วยนะครับ แล้วฉะนั้นบทสรุปโดยรวมของคนราศีพิจิกนะครับในช่วงเดือนนี้จะแก้ปัญหาที่อึดอัดใจไม่สบายใจในช่วงตั้งแต่เดือนตุลาหรือช่วงเดือนกันยาที่ผ่านมาคลี่คลายบางเรื่องได้ไปอีก 1-2 เปราะนะครับแล้วเดี๋ยวธันวามาดูกันว่ามันจะยังไงต่อแต่ว่าเดือนนี้คุณจะโล่งใจนะครับในตอนจบและเรื่องของการเงินมีข่าวดีเรื่องเงินมีข่าวดีมาบอกและมีดวงฟลุกๆที่จะได้หรือเราจะไปเจรจาผ่อนผันหรือไปทำกิจทำการทำสิ่งใดก็ตามแล้วมันได้เงินนะฮะเข้ามาพิเศษพิเศษนะฮะบางคนเป็นทวงหนี้หรือว่าบางคนไปประนอมหนี้แล้วสำเร็จอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับฉะนั้นเดือนนี้ลุยต่อครับมีอะไรดีๆสนุกมากเลยฮะแล้วมาเจอกันใหม่นะครับโชคดีมีความสุขเป็นกำลังใจให้เสมอฮะสวัสดีครับ